強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปโกราวกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาชมบรรยากาศสำหรับภาพยนตร์ดาบพิฆาตอสูรออเคสตรานั่นเองครับ นี่เราก็ได้บัตรชมภาพยนตร์2ใบนะครับ แล้วก็ได้โปสเตอร์สวยๆของเวอร์ชั่นออเคสตรานี้ด้วย พาชมบรรยากาศรอบๆกันครับก็มีแบบมีคอสเพย์นู่นนี่นั่นนะครับ มีจัดเป็นบอร์ดนะครับ เป็นไทม์ไลน์ตามอนิเมะ เป็นหน้างานนะครับ นี่บริเวณทางเข้าก็มีตกแต่งแบบเป็น character ต่างๆครับสวยงามเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับ ด้านในก็จะเป็นโซนพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วย อย่างเช่นด้านหน้านี้นะครับ เป็นเกมสอยดาวนี่เอง เกมสอยดาวก็คือเป็นการสอยฝาโออิชินั่นเองครับ เขาก็ทำเลียนแบบต้นไม้ตามในเรื่องเลยนะครับ ก็มีคนมาร่วมเล่นสนุกกันเพียบเลย โดยเกมต่างๆก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งบัตรชมภาพยนตร์ตั๋วกาจาปองหรือว่าเป็นเสื้อยืดแบบนี้นะครับ เสื้อยืดลายน่ารักน่ารักเลยอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ หรือว่าจะใช้ฝาโออิชินะครับ มาแลกเป็นบัตรเล่นเกมไขตู้กาจาปองแบบนี้ก็ได้
雑音が耳を刺す。戸惑う。
เซนอิสึจอมโวยวาย โซนตรงนี้นะครับเป็นโซนแบบมุมมาถ่ายรูปเล่นกันได้ครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงสินค้าของทางโออิชินั่นเองครับ ที่จะมีลายของดาบพิฆาตอสูร อย่างเช่นอันนี้รองเท้าแตะโอ้โหผมโคตรอยากได้เลยนะครับลายทันจิโร่เนี่ย ทางด้านนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ เป็นกระเป๋าใส่เครื่องเขียน อันนี้เป็นกระเป๋านักเรียนนะครับโอ้โหลายน่ารักมาก สีหวานแหวว นี่อันนี้รองเท้านักเรียนนะครับ เป็นลายทันจิโร่ซะด้วย นี่ก็เป็นกระเป๋าเป้นะครับ อันนี้เราคุ้นเคยกันดีแน่นอนครับ หลายๆคนน่าจะไปลุ้นนะครับ เป็นสายคล้องแมสนี่เอง แต่เป็นการสุ่มนะครับ ทางด้านนี้เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นนะครับ ประมาณแก้วเยติละมั้ง แล้วก็มีเสื้อยืด
人知れず儚い散りゆく結末。
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเข้าไปชมภาพยนตร์กันได้เลยครับ
悲鳴の風吹く誰かの
มีคนมาชมรอบนี้กันเพียบเลยนะครับ
泣き声だもが
KimetsuOrchestraConcert 開催。
สำหรับดาบพิฆาตอสูรออเคสตราอันนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังงงๆว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือจะเป็นบันทึกการแสดงสดของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งญี่ปุ่นเขาจะเป็น live show นะครับ เป็นออเคสตราแสดงแบบสดๆเลย แล้วก็มีการฉายภาพอนิเมะบนจอประกอบกับเสียงบรรเลงออเคสตราไปด้วยนะครับ โอ้โห โคตรฟินแน่ๆเลยนะครับ แต่ทางฝั่งไทยของเรานะครับ จะเป็นการดูเพียงบันทึกการแสดงสดในรูปแบบการชมภาพยนตร์ปกตินะครับ โดยตัวหนังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2 part นะครับ เป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ครึ่งแรกเนี่ยเขาจะเริ่มบรรเลงเริ่มต้นเหมือนเราดูอนิเมะซีซั่น1เลยนะครับ คือจะเริ่มตั้งแต่ครอบครัวทันจิโร่ที่ถูกฆ่าตายนะครับ แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ตามอนิเมะมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีการพักครึ่งนะครับ 20 นาที อันนี้หมายถึงทางญี่ปุ่นที่เขาดูกันสดๆนะครับ เขาต้องมีการพักครึ่งของนักดนตรีนะครับ แต่ของฝั่งไทยเนี่ยเราดูต่อเลยนะครับ part 2โดย part 2เนี่ยก็จะเนื้อหาเข้มข้นแล้วก็เพลงก็แบบโอ้ยปลุกเร้าใจมากขึ้นนะครับโอ้อันนี้แบบ มันฮึกฟังแล้วฮึกเหิมมากเลยครับ เพราะว่าในช่วง part 2เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการต่อสู้ซะเยอะนะครับ แล้วก็ยาวมาถึงจบซีซั่น1แล้วก็มาต่อภาค movie นะครับศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ ที่เคียวจูโร่นะครับปะทะกับอาคาสะนั่นเองครับ ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ผมเพิ่งเคยดูแบบนี้นะครับ เป็นการดูบันทึกการแสดงสดออเคสตรานะครับ ประกอบกับฉายภาพอนิเมะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดได้ดูแบบออเคสตราเขาบรรเลงกันสดๆเลยนะครับโอ้ผมว่ามันจะฟินแบบมีพลังมากกว่านี้อีก10 เท่าเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวบรรยากาศการดูภาพยนตร์นะครับ ดาบพิฆาตอสูรออเคสตรานั่นเองครับ ขอขอบคุณทาง Dex นะครับ ที่เชิญไปชมภาพยนตร์เจ๋งๆ อันนี้นะครับโอ้ยฟินประทับใจมากครับ ชอบจริงๆเลย ดาบพิฆาตอสูรเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไป go around กันที่ไหนติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ รายการ Go Around ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE ทางนี้เลยครับ